ที่นี่เป็นที่พักที่ลงตัวที่สุดเหมาะที่สุดสำหรับฉัน ราคาน่ารัก ไม่แรงจนเกินไป และฉันก็ไม่รู้จักที่พักนี้มาก่อน เพราะว่าฉันก็บาปบุญเอาในแอปที่พักนั่นแหละ น่าจะเรียกว่าเป็นโฮมสเตย์ก็ได้มั้ง เพราะจริง ๆ แล้วที่นี่คือบ้านเก่าที่ถูก renovate ใหม่ ให้เป็นทั้งที่พักคาเฟ่ร้านอาหาร ฉันชื่นชอบการออกแบบบ้านหลังนี้มากๆ คือบ้านไม่ได้ใหญ่เลยนะ แต่ว่าลงตัว ด้วยเฟอร์นิเจอร์เอ่ยช่องแสงเอ่ยต้นไม้เอ่ยซึ่งตัวฉันเองนั้นก็เป็นคนที่ง่ายๆ อะไรก็ได้ก็ไม่กินนะ ที่พักก็อยากนอนแบบที่แตกต่าง แบบมีสไตล์ แบบมีเอกลักษณ์แต่ว่าก็ต้องอยู่ในงบที่ฉันมีอยู่ด้วย และที่นี่ก็คือตอบโจทย์ คืออบอุ่นมาก ที่บอกว่าอบอุ่น เพราะว่าห้องเล็กที่เหมือนไม่เล็กนะเพราะด้วยช่องแสงด้วยกระจกมันทำให้ห้องอะดูกว้าง แต่มันก็ไม่ได้กว้างนะ แต่ว่าเด็กๆชอบมาก เพราะมีเตียงสองชั้น ที่นอนก็นุ่ม หมอนก็นิ่มผ้าห่มก็ฟู จบเลยจะตื่นกี่โมงก็ไม่รู้ และฉันก็คือชอบทุกตรงที่เป็นที่นี่ ชอบจนอยากได้ interior ไปแต่งบ้านให้ แต่ว่าตอนนี้ประเด็นก็คือยังไม่มีบ้านเป็นของตัวเองนะ ยังขออาศัยอยู่บ้านแม่ย่าก่อนกลับมาเข้าประเด็น ในส่วนของห้องน้ำนั้น ห้องน้ำก็คือเป็นแนวแคบแล้วก็ยาวมีเพดานสูง แล้วก็มีช่องแสงนะ ห้องน้ำเนี่ยก็จะเป็นแนวแคบและยาว เพดานสูง มีช่องแสงจากหลังคา ตอนกลางวันเนี่ยไม่ต้องเปิดไฟเข้าห้องน้ำเลยประหยัดมาก แต่สิ่งสำคัญมากกว่าการประหยัดไฟคือผู้หญิงเยอะๆอย่างเราอะที่ต้องแต่งหน้า แสงแบบนี้มันจะช่วยทำให้หน้าเรานวลหน้าเราไม่เทาโอ้แกมันดี จะนั่งทำธุระหรือจะนั่งทำกิจอะไรก็ไม่ต้องกังวลว่าจะร้อน เพราะมีพัดลมเสิร์ฟจากเพดานเก๋มาก พวกน้ำขนมอะไรที่มีอยู่ในห้องเนี่ยถ้าไม่พอก็ขอเพิ่มได้นะ ไม่ได้ชาร์จเงินเพิ่ม โอ้ดีมาก ในส่วนของอาหารเช้าก็เวอร์เกิน หน้าตาก็เวอร์ รสชาติก็ยังเวอร์อีก มื้อเช้าของวันนี้นะ ก็จะมี American breakfast เอยข้าวหมกไก่เอยอันนี้จำไม่ได้ว่าข้าวอะไร จะเสิร์ฟมาคู่กับแกงไก่ แล้วก็ข้าวหมูปิ้ง แล้วทุกๆเซตนะ ก็จะถูกเสิร์ฟมาพร้อมกับผลไม้ โยเกิร์ตสลัดแล้วก็ขนมเยอะเกิน เพราะว่าก่อนที่จะมากินข้าวเช้าฉันก็ไปเดิน walk มาแล้ว 5 กิโลเมตร ไม่ใช่ walk เพื่อ cardio นะ walk กินติ่มซำ ตามร้านข้างทางในหาดใหญ่เนี่ยเยอะมาก อร่อยด้วย เอากลับมาเรื่องที่พักต่อ กิมมิกมันอยู่ที่ของต้อนรับนะ คือน้อยที่มากที่จะมีของต้อนรับแบบนี้ แล้วคือเขาให้เราเอากลับบ้านได้เลย มันคือยาดมเธอ แล้วก็จะมี lip balm ที่เป็น balm มะกรูดกลิ่นชัดมาก ทาไปสักพักนี่ปากเย็นช่ำกุญแจก็จะได้มา 2 ดอก ดอกแรกไว้ไขประตูห้องนอน และดอกที่ 2 ไว้ไขเข้าบ้านเพื่อออกไปเตร่ตอนกลางคืน safety ดีมาก กลับเข้ามาตอนกลางคืน แม้ว่าจะไขและได้ยินเสียงว่าปลดล็อกแล้ว แต่ก็เปิดเข้าบ้านไม่ได้จ้า
อารมณ์เหมือนอยู่บ้านตัวเอง
Can you come?